หนังได้พูดถึงเรื่องราวชีวิตของนักโฆษณาหนุ่มคนหนึ่งนะครับ เขามีชื่อว่านิวและภรรยาสาวแสนสวยของนิว เธอชื่อว่าแอบบี้ ทั้งสองคนนั้นมีลูกสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งชื่อว่าโซฟี่ และวันนี้เป็นวันศุกร์ หลังจากที่นิวได้ประชุมงานจบลงแล้ว เจ้านายของเขาก็ได้เรียกเขาเข้าไปคุย และอยากจะให้นิวไปเที่ยวบ้านพักในชนบทกับเขาด้วยในสุดสัปดาห์นี้ และในตอนนั้นเองตกใจมาก จนเขาขับรถเป๋ไปเป๋มา แอบบี้ก็ได้แต่กรีดร้อง ชายคนที่โผล่ขึ้นมานี้ เขามีชื่อว่าทอมนะครับ ทอมก็บอกให้นิวตั้งสติดีๆ แล้วขับรถไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า ตอนนี้พี่เลี้ยงเด็กซึ่งเป็นคนของเขาได้จับตัวโซฟี่เอาไว้ ถ้าอยากจะเห็นหน้าลูกอีกครั้งหนึ่งก็ให้ทำตามที่เขาบอก แล้วทอมก็ได้ต่อสายโทรศัพท์ถึงพี่เลี้ยงเด็ก แล้วก็ส่งโทรศัพท์ให้แอบบี้คุย ว่าที่เขาพูดทั้งหมดเป็นความจริง เมื่อแอบบี้ได้ยินเสียงโซฟี่แล้ว เธอก็ได้บอกลูกไปว่า ให้ทำตามที่ผู้หญิงคนนั้นบอก นี่เรากำลังเล่นเกมกันนะ ไม่ต้องตกใจ และแม่จะรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุด แล้วทอมก็บอกพอได้แล้ว จากนั้นเขาได้หยิบโทรศัพท์คืนกลับมา หลังจากนั้นทอมก็ได้บอกว่าให้ขับรถตรงไปยังธนาคาร แล้วก็ไปเบิกเงินมาให้หมดบัญชีเลย พอถึงหน้าธนาคาร ทอมก็บอกว่าให้แอบบี้ลงไปเบิกคนเดียว แต่นิวก็ได้แย้งว่าถ้าจะถอนเงินเกิน 20,000 เหรียญมันต้องมีลายเซ็นของเขาด้วย ทอมก็ได้คิดสักพักหนึ่งแล้วก็บอกว่าโอเค พวกนายลงไปกันสองคน แต่ให้จำไว้ว่าถ้านายทำอะไรตุกติก ฉันแค่โทรไปบอกคนของฉัน แล้วนายจะไม่ได้เจอหน้าลูกของนายอีกเลย พอเข้าไปในธนาคารพ้นจากสายตาของทอมแล้ว แล้วก็บอกว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน นั่นมันคือเงินทั้งหมดของเราเลยนะ หลังจากนั้นทอมก็ได้บอกให้นิวโทรหาเจ้านายของเขา แล้วก็ให้บอกไปว่าเขาอาจจะไปช้าหน่อย นิวก็ได้โทรไปตามที่ทอมบอก เขาก็บอกเจ้านายไปว่าอาจจะไปถึงช้าหน่อยเพราะว่าแอบบี้ไม่สบาย ต้องพาเธอไปหาหมอ แล้วถ้าใกล้ๆจะถึงบ้านพักที่ในชนบท เขาจะโทรหาอีกทีหนึ่งแล้วทอมก็บอกว่าตอนนี้เขาเริ่มหิวแล้ว ไปหาอะไรกินกันดีกว่า แล้วเขาก็ได้เลือกร้านมาร้านหนึ่งพอเข้ามาในร้านอาหาร ทอมก็ได้สั่งไวน์สั่งอาหาร แต่ว่าแอบบี้กับนิวนั้นไม่ได้สั่งอะไรเพราะพวกเขากินอะไรไม่ลงตอนนี้ ระหว่างที่รออาหารอยู่นั้น ทอมก็พูดขึ้นมาว่า รู้ไหม ทุกคนมักจะพูดว่ายอมทำทุกอย่างเพื่อลูกของพวกเขา ทุกอย่างจริง ๆ เพราะฉะนั้นฉันอยากจะทดสอบเรื่องนี้สักหน่อย 24 ชั่วโมงจากนี้ ถ้าพวกเธอทำตามที่ฉันบอก เธอจะได้ลูกคืน เข้าใจไหม และมื้อนี้พวกนายต้องเป็นคนจ่าย และฉันก็ไม่มีเงินด้วย ฉันให้เวลาพวกนาย 15 นาที จะทำยังไงก็ได้ แล้วกลับมาเช็คบิลที่ร้านนี้ รีบไปกันได้แล้ว อย่าได้เสียแม้แต่วินาทีเดียว นิวกับแอบบี้ก็เลยได้ออกไปข้างนอกร้าน หันซ้ายหันขวา มองหาผู้คนที่พวกเขาอาจจะรู้จัก นิวได้เดินเข้าไปหาผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ได้ขอร้องกับเขา บอกว่าตอนนี้ลูกสาวของเขาโดนจับตัวไป เขาอยากจะขอยืมเงินสักก้อนหนึ่งได้ไหม แต่ไม่มีใครเห็นใจเขาเลย แล้วแอบบี้ก็นึกขึ้นได้ว่านิวก็ได้ไปจ่ายค่าอาหาร มันทันเวลาพอดี จากนั้นทอมก็ได้บอกแอบบี้ว่าเขาอยากจะให้เธอเอาเอกสารไปส่ง ให้เธอไปคนเดียว หลังจากเสร็จงานแล้วให้ไปเจอกันที่หลังสถานี เธอมีเวลา1 ชั่วโมง ก่อนที่แอบบี้จะออกไป ทอมก็ได้ให้โทรศัพท์มือถือกับเธอไว้ด้วย เผื่อว่ามีอะไรจะได้ติดต่อกัน หลังจากนั้นทอมก็ได้ขับรถพานิวไปยังดาดฟ้าตึกแห่งหนึ่ง แล้วทอมก็ถามว่านายจำที่นั่นได้ไหม มองตรงออกไปที่ชั้น 5 ของตึกนั้น ที่ไฟมันสว่างอยู่ ถ้านายจำไม่ได้ ฉันจะบอกให้ละกัน ที่นั่นคือบริษัทคู่แข่งของนาย และด้วยข้อตกลงล้านเหรียญที่จะมาถึงในอาทิตย์หน้า ฉันมั่นใจว่านี่คือสิ่งที่นายอยากจะอุบเงียบไว้คนเดียว สมัยนี้เขาจ่ายกันเท่าไหร่นะ ค่าแฮกเข้าไปดูข้อมูลของบริษัท แล้วทอมก็ได้ส่งเอกสารไปให้นิวดู นิวก็ตกใจมาก แล้วก็ถามว่านายได้มันมาได้ยังไง ทอมก็บอกไปว่าไม่ต้องตกใจ อันนี้มันแค่สำเนา ตัวจริงอ่ะอยู่ที่แอบบี้นู่น ทุกอย่างมันอยู่กับแอบบี้หมดแล้ว ทั้งเวลาสถานที่วิธีที่นายใช้ตะล่อมลูกค้ารายนั้น ฉันอยากจะรู้ว่าชื่อเสียงของบริษัทนายจะต้องพังพินาศ และในตอนนั้นนิวก็ได้เห็นว่าแอบบี้ไปถึงบริษัทคู่แข่งแล้ว และกำลังนั่งรอใครบางคนอยู่ เพื่อจะยื่นเอกสารให้ นิวก็ได้บอกทอมไปว่านายอยากจะทำลายทุกอย่างที่เรามีใช่ไหม ทอมก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น ฉันจะให้โอกาสนาย ให้นายโทรไปหยุดแอบบี้ว่าอย่ามอบเอกสารนั้นให้กับบริษัทคู่แข่ง จากนั้นนิวก็ได้โทรไปหาแอบบี้แล้วก็บอกเธอว่าอย่าเอาซองนั้นส่งไปนะ แล้วผมจะอธิบายให้ฟังทีหลัง คุณรีบออกมาจากที่นั่นเลย แต่แอบบี้ก็แย้งขึ้นว่า ฉันต้องทำตามที่ทอมสั่ง นึกถึงโซฟี่สิ ฉันกลัวลูกของเราจะเป็นอันตราย และในตอนนั้นเอง ชายคนที่แอบบี้จะมาพบ ก็เดินเข้ามาในออฟฟิศพอดี แอบบี้ก็รู้สึกลังเลว่าจะทำยังไงดี ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเดินไปหาชายคนนั้น แล้วยื่นเอกสารให้ นิวเองก็ได้มองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขารู้แล้วว่าอาชีพการงานของเขาคงจะต้องพังทลายแน่นอน แล้วหลังจากนั้นทอมกับนิวก็จะขับรถไปรับแอบบี้ตามที่นัดกันไว้ ระหว่างทางทอมก็ได้โทรศัพท์หาพี่เลี้ยงเด็กคนนั้น พอไปทางรับสาย ทอมก็บอกว่าช่วยต่อห้อง 827 ด้วย แล้วก็ถามทางปลายสายไปว่าทุกอย่างเรียบร้อยนะ เด็กกำลังทำอะไรอยู่ ทางปลายสายก็ตอบมาว่าโซฟี่กำลังดูการ์ตูน ทานข้าวเรียบร้อยแล้ว แล้วทอมก็บอกไปว่าเดี๋ยวฉันจะโทรไปหาใหม่ละกัน อย่าลืมล็อกประตูด้วย และเมื่อมาถึงหลังสถานีแอบบี้ก็เดินตรงมายังรถที่จอดรออยู่ แล้วทอมก็บอกว่าเขาจะเดินไปเอาของบางอย่าง ให้ทั้งสองคนนั้นรออยู่ตรงนี้ก่อน หลังจากนั้นนิวก็ได้เข้าไปต่อว่าแอบบี้ว่าทำไมถึงไม่ยอมทำตามที่เขาบอก เขาบอกว่าอย่าเพิ่งส่งเอกสารไป รู้ไหมทอมเขาปั่นหัวพวกเรา เขาเป็นคนบอกให้ฉันโทรไปให้เธอหยุดไม่ต้องส่งเอกสาร แอบบี้ทอมเขากำลังเชิดพวกเราอยู่ เขาอยากให้เราเป็นแบบนี้ เขาอยากให้เราทะเลาะกัน และขณะที่ทั้งสองคนกำลังเถียงกันอยู่นั้น แอบบี้ก็ได้มองเข้าไปในรถ แล้วก็เจอโทรศัพท์ของทอมตกอยู่ที่เบาะคนนั่ง นิวจึงรีบไปหยิบโทรศัพท์มา แล้วก็จดเบอร์โทรล่าสุดที่ทอมเพิ่งได้โทรออกไป ตอนนั้นทอมก็เดินกลับมาพอดี แล้วว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน ขณะที่นิวกับแอบบี้กำลังรอซื้อตั๋วขึ้นรถไฟ เพื่อจะเอากล่องไปส่ง นิวก็ได้โทรไปยังเบอร์ล่าสุดที่เขาเพิ่งจดมาจากโทรศัพท์ของทอม และเบอร์นั้นมันก็เป็นโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งนิวรู้จักดี นิวเลยบอกกับแอบบี้ไปว่า เราไม่ต้องเอาของไปส่งหรอก เราไปที่โรงแรมแห่งนี้เลย ผมได้ยินเขาพูดว่าห้อง 827 ลูกของเราต้องอยู่ที่นั่นแน่ และเมื่อทั้งสองคนมาถึงโรงแรมแห่งนั้น พวกเขาก็ได้ตรงไปยังห้อง 827 นิวลองเปิดประตูห้องดู ห้องมันไม่ได้ล็อก เขาจึงเดินเข้าไปข้างในห้อง เดินสำรวจดู ก็ไม่มีวี่แววของลูกสาวของเขาเลย แต่ว่าเขาดันไปเจอกับทอม ซึ่งรอเขาอยู่แล้ว ทอมก็บอกว่า นิว สมองนายนี่มันฉลาดจริงๆนะ นายคงคิดว่านายฉลาดกว่าทุกคนทำเรื่องอะไรก็ได้ ยังไงนายก็ยังลอยนวล แต่ว่าในตอนนี้นายช้ากว่าฉันก้าวหนึ่งเสมอ ส่วนแอบบี้เธอก็ได้เดินเข้ามาในห้อง เมื่อเห็นว่าทั้งสองคนกำลังเถียงกัน ทอมก็เลยบอกไปว่าให้แอบบี้เปลี่ยนชุดใส่ชุดสีแดง ซึ่งชุดสีแดงนั้นมันดูเซ็กซี่มาก ขณะที่แอบบี้กำลังเปลี่ยนชุดอยู่ ทอมก็ได้เข้าไปลูบไล้เธอต่อหน้านิว พร้อมทั้งบอกว่าตัวของแอบบี้นั้นหอมมาก นิวนั้นรู้สึกโมโหมาก แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เขาเลยบอกไปว่าถ้าเรื่องนี้จบ ฉันฆ่าแกแน่ ทอมก็เลยสวนขึ้นมาว่า แต่ว่าตอนนี้เรื่องมันยังไม่จบ และฉันก็กำลังจะพาแอบบี้ไปหาความสุขด้วยกัน ส่วนนายก็ให้ไปที่นั่นตอน2 ทุ่มตรง เวลาใหญ่ใกล้เข้ามาถึงแล้ว ฉันบอกได้แค่นี้แหละ ที่เหลือนายก็ตีความเอาเองว่ามันเป็นที่ไหน บอกไว้ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรฉัน ฉันไม่เป็นอะไร นิวก็บอกว่าเขาก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถปกป้องเธอได้ จากนั้นทอมก็ได้ขับรถมาข้างๆนิวและแอบบี้ แล้วก็บอกว่าฉันอยากให้พวกเธอจำความรู้สึกตอนนี้เอาไว้ จากความรู้สึกที่สูญเสีย สิ้นหวังหมดหวัง กลายมาเป็นความรู้สึกที่ดี มีหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกนี้พวกนายต้องจำเอาไว้ เพราะว่าต่อไปฉันสั่งให้ทำอะไร พวกนายต้องทำตามที่ฉันบอก เข้าใจไหม แล้วทอมก็บอกให้ทั้งสองคนขึ้นรถมา ขณะที่ทอมขับรถอยู่ เขาก็ถามขึ้นมาว่า รู้หรือยังว่าเราจะไปไหนกัน เราก็จะไปที่ที่นายกำลังจะไปไง ใช่แล้ว เรากำลังจะไปบ้านพักในชนบทของเจ้านายใหญ่ของนายไง นิวก็เลยบอกว่า นึกแล้ว สาเหตุมันต้องเพราะเรื่องงานแน่เลย และเมื่อมาถึงบ้านพักในชนบทบอกไปตามความจริงได้เลย เมื่อนิวเดินลงไปจากรถแล้ว ทอมก็ได้เดินตามเขาไป แล้วก็ได้ถามเขาว่านายจะยอมทำทุกอย่างใช่ไหม เพื่อรักษาสิ่งที่นายรักมากที่สุด นิวก็ได้ตอบไปว่า ฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องครอบครัวของฉัน ทอมก็เลยบอกว่างั้นก็ดีเลย ฉันมีเรื่องสุดท้ายที่จะให้นายทำในบ้านนั้นมีคนอยู่คนหนึ่ง ถ้าเขาไม่ตายภายใน10 นาทีข้างหน้า นายจะไม่มีโอกาสได้เห็นลูกสาวของนายอีก พร้อมกับส่งปืนให้กับนิวมากระบอกหนึ่ง พอนิวเดินเข้ามาในบ้าน เขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งก็เอามืออุดปากเธอ จูดี้ก็ได้แต่ร้องขอชีวิต แต่ว่าในที่สุดนิวก็ไม่กล้าลั่นไกปืน เขาไม่สามารถทำได้ ตอนนั้นเองทอมก็เดินเข้ามาในบ้าน แล้วก็บอกนิวไปว่าให้รีบทำให้นึกถึงลูกเอาไว้ ถ้านายไม่ทำนายจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกแล้ว เมื่อโดนทอมกดดันมากๆ นิวก็ได้บอกขอโทษกับจูดี้แล้วเขาก็เหนี่ยวไกปืน แต่ทว่าปืนนั้นมันไม่มีลูกกระสุน จากนั้นทอมก็บอกกับจูดี้ว่า เห็นแล้วใช่ไหมว่านิวเขารักคุณมากแค่ไหน เขาฆ่าคุณได้เลย แล้วก็หันไปบอกกับนิวว่า ส่วนนายมันก็แค่เศษสวะ เศษมนุษย์ นายเห็นเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม ที่ในออฟฟิศที่มันสามารถมีอะไรกันได้ แอบเป็นชู้กันได้ เคยคิดถึงสามีของคนอื่นเขาบ้างไหม ว่าเขาจะรู้สึกยังไง แล้วจากนั้นทอมเอาไว้ว่าพอแล้ว ทอมก็ได้หันไปมองจูดี้แล้วเขาก็หยุด แต่ว่าตอนนั้นเขาก็น้ำตาซึมออกมา แล้วนิวก็ได้ถามว่าลูกของเขาอยู่ไหน ทอมก็บอกไปว่า ลูกของนายก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละ เธออยู่บ้านทั้งวันไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วนิวก็ได้กลับมาขึ้นรถ แอบบี้ก็ได้ถามว่าข้างในเกิดอะไรกันขึ้น เพราะว่าเธอเห็นจูดี้อยู่ข้างในนั้นด้วย นิวก็เลยบอกไปว่า เป็นผมเองที่เขาตามล่า เขาเป็นสามีของจูดี้ แล้วจูดี้ไปแอบยุ่งกับคนอื่น ซึ่งก็คือเจ้านายใหญ่ เพียงแต่ว่าทอมนั้นคิดว่าเป็นผม แต่ว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือลูกสาวของเรา ทอมบอกว่าเธอนั้นอยู่บ้าน พอกลับมาถึงบ้าน นิวก็ได้ขึ้นไปดูที่ห้องนอนของโซฟี่ แล้วเขาก็เจอลูกสาวกำลังนอนหลับอยู่ นิวก็ได้กอดลูกสาวไว้แน่น แล้วเขาก็เดินไปบอกแอบบี้ว่าโซฟีอยู่บนห้องกำลังนอนอยู่ และในตอนนั้นเอง เขาก็ได้มองเห็นพี่เลี้ยงเด็ก คนที่เป็นพวกเดียวกันกับทอมกำลังเดินออกจากบ้านไป เขาจึงรีบวิ่งไปที่ประตูบ้าน แต่ทว่าแอบบี้ได้เรียกนิวบอกว่าไม่ต้องตามไป แล้วเธอก็บอกกับนิวว่า เธอรู้เรื่องทุกอย่าง เธอบอกให้นิวจ้องตาเธออีกครั้งหนึ่งแล้วก็โกหกเธออีกเหมือนกับทุกๆ ครั้งที่นิวเคยทำนิวก็เลยบอกไปว่า ผมขอโทษ และผมจะชดเชยให้ แต่ว่าเรื่องสำคัญที่สุดของวันนี้ก็คือเราได้ลูกคืนกลับมาแล้ว แอบบี้ก็เลยบอกไปว่า แน่ใจเหรอว่าเราเกือบเสียลูกไปอ่ะ เพราะว่าฉันวางแผนกับทอม ลูกสาวของเราอ่ะ เธอไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้ เธออยู่บ้านทั้งวัน อยู่กับพี่เลี้ยงที่ดีที่สุด พี่เลี้ยงที่ฉันเลือกมาเอง ฉันรู้เรื่องของคุณกับจูดี้ ฉันเจ็บปวดมากเหลือเกิน ทอมเองก็เหมือนกัน คุณเคยรู้สึกบ้างไหม ฉันจ้องดูคุณหลับตอนกลางคืน จ้องดูคุณฝัน โดยที่รู้ว่าจูดี้ก็จ้องคุณเหมือนกัน ฉันเจ็บมามากพอแล้ว ฉันเข้าใจคุณ แต่ว่าฉันไม่ต้องการคุณแล้ว คุณจะมีครบทุกอย่าง จะยังมีบ้าน ยังมีอาชีพ คุณจะมีโซฟี่เสมอ ทุกๆอย่างจะยังคงเหมือนเดิม ยกเว้นแค่อย่างเดียว คุณจะไม่มีฉันอีกต่อไป และแอบบี้ก็ได้จูบลานิว แล้วหนังก็ได้จบลงนะครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งกำลังวาดรูปท่ามกลางพายุที่ตกกระหน่ำเขามีชื่อว่าเดวิดนะครับ เดวิดเป็นนักวาดรูป เขาอยู่กับลูกและภรรยา เมื่อเห็นท่าว่าพายุรุนแรงเกินไปพวกนี้มากนัก เขาเดินไปคุยกับนอร์ตันเพื่อนบ้าน แล้วก็เป็นเจ้าของต้นไม้เพื่อให้รับผิดชอบ ทั้งสองคนเหม็นขี้หน้ากันมาก่อนนะครับ แต่พอเกิดเหตุร้ายขึ้น แล้วรถของนอร์ตันก็ดันเกิดเสียขึ้นมาพอดี ผู้คนที่อยู่ในร้านก็ช่วยกันเคลียร์พื้นที่ นอร์ตันเพื่อนบ้านของเดวิดก็เริ่มประชุมวางแผน ป้าคาโมดี้ผู้หญิงที่คลั่งศาสนา ยังเพ้อเรื่องวันสิ้นโลกต่อไป ส่วนเดวิดก็ต้องการผ้าห่มมาให้ลูกชาย เขาเลยเดินไปดูที่ด้านหลังของร้าน ก็เห็นบางอย่างมันกระแทกประตูเหมือนจะดันเข้ามา เขาวิ่งออกมาว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง ป้าคาโมดี้จะเริ่มชักจูงคนอื่นให้ฆ่าตัวตาย หรืออาจจะถึงขนาดเอาคนมาสังเวย แต่อแมนด้าไม่เชื่อว่าคนเราอ่ะจะกล้าฆ่าตัวตายเพื่อสังเวยอะไรที่ไร้สาระแบบนี้ ออลลี่ก็เลยเตือนเรื่องสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ เมื่อมนุษย์มีความกลัวและหมดหวัง เดวิดมาบอกลูกชายว่าจะออกไปข้างนอก พร้อมทั้งสัญญาว่าจะกลับวิเศษยังไม่พอนะครับ เธอปลุกให้คนเชื่อว่าต้องมีการสังเวยด้วยเลือด พวกของเดวิดต้องคิดให้ได้ว่าจะทำยังไงต่อ ขืนปล่อยไปเรื่อยๆ ได้ฆ่ากันเองแน่ๆ เดวิดอยากรู้ว่าไอ้ตัวข้างนอกนั้นน่ะมันคืออะไร เขานึกได้ว่าวันนั้นทหารกับเจ้าหน้าที่อีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาในร้าน แล้วแอบซุบซิบกัน เขาก็เลยเดินมาคุยกับเวน ทหารหนุ่มที่ได้รับฟังบทสนทนานั้นด้วย แต่เวนก็บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไร น่าจะไปถามเพื่อนของเขา พวกนั้นอยู่ในห้องเก็บของด้านหลัง พอไปถึงก็พบว่าเพื่อนทหารสองคนของเวนได้ฆ่าตัวตายไปแล้ว มันทำให้เดวิดโกรธมาก เขาบีบคั้นเวนให้พูดความจริงออกมา เขานึกถึงข่าวลือ เรื่องโครงการอะไรบางอย่างของพวกทหารที่อยู่บนภูเขา พวกทหารน่าจะเป็นคนปล่อยตัวประหลาดพวกนี้ออกมา ขณะที่กำลังคาดคั้นอยู่นั้น ลุงสติแตกคนหนึ่งก็ตามมาในห้อง และก็ได้ลากเวนออกไปด้วยความโกรธ เพราะคิดว่าเวนเป็นทหาร เวนต้องรับผิดชอบ แต่ว่าเวนก็ยังยืนยันว่าไม่รู้อะไรมาก ตามคำสั่งของป้าคาร์โมดี้ จากนั้นเธอก็เริ่มเทศนาด่าว่าเดวิดและพวกว่ายโสโอหังเสียชีวิตแล้ว เขาเสียใจมาก แต่ว่ายังดีที่เบลลี่ยังหลับอยู่ ก็เลยไม่เห็นศพของแม่อแมนด้าปลอบใจเขา เธอคอยคิดในแง่บวกอยู่ตลอดเวลา พอขับรถไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่า 7.1 คะแนน หนังเปิดเรื่องมาที่นักท่องเที่ยวสาวที่ชื่อว่าเบธ เธอมาใช้วันหยุดพักร้อนในโครเอเชีย เธอกำลังนั่งแท็กซี่ไปยังที่พัก ห้องมันเละเทะไปหมด แต่เธอหาใครไม่เจอเลย มีรอยเลือดบนพื้น แก้วไวน์ที่ตกแตก เธอโทรหาเคทก็ไม่มีคนรับสาย เบธก็เลยโทรหารอบสามีของเธอ เขาถามว่าพวกคุณได้ทะเลาะกันหรือเปล่า เบธมีความทรงจำแวบเข้ามานะครับ แต่เธอก็ตอบสามีไปว่าไม่ได้ทะเลาะกัน เบธมาถามเจ้าของห้องพัก เขาบอกว่าเช้านี้ยังไม่เห็นเคทเลย แต่เมื่อคืนน่ะพวกคุณมากัน4คน แล้วเขาก็จะขอคิดค่าเช่าเพิ่มด้วย เบธนั้นเห็นท่าไม่ดีนะครับ แจ้งตำรวจ แต่ว่าภาวิทนายตำรวจที่รับเรื่องก็ดูไม่ค่อยจะสนใจทำคดีมากนัก ไม่รับแจ้งความคนหายด้วยซ้ำไป เบธก็เลยโทรหาเซน คนขับแท็กซี่เพื่อไปตามหาเพื่อนสาวด้วยตัวเอง เธอมาถามบาร์เทนเดอร์ที่บาร์เมื่อคืนนี้ แต่เขาก็ไม่ยอมตอบอะไร เซนก็เลยถามให้จนได้ความว่าชายสองคนที่อยู่กับเคทและเบนเมื่อคืนนี้มาเทโอกับลูก้าสองหนุ่มพวกนั้นน่ะอยู่กับหญิงสาวแทบไม่ซ้ำหน้ากันเลย จากนั้นเซนก็ได้จัดการโทรเพื่อหลอกให้มาเทโอกับลูก้ามาหา บอกว่าจะจัดงานปาร์ตี้ส่วนตัว ระหว่างนั้นเซนก็ถามเบธว่าคุณสองคนเป็นเพื่อนกันได้ยังไง เบธก็บอกว่าพวกเราเป็น roommate กันสมัยเรียนอยู่มหาลัย เธอได้รู้จักสามีคนปัจจุบันก็ผ่านทางเคทนั่นแหละ เซนก็พูดว่าภรรยาผมก็เหมือนกับคุณมาก เชื่อคนง่าย แต่ว่าเธอได้ตายไปแล้ว แล้วสักพักหนึ่งมาแทนตำรวจหญิงก็ตั้งใจทำคดีให้มากกว่า แล้วก็เขียนใบแจ้งความให้ด้วย จากนั้นก็พาเธอมาตรวจร่างกาย แต่ก็ไม่พบร่องรอยการถูกข่มขืน เบคก็โทรหาเจสามีเก่าของเคทแต่เขาก็ไม่สนใจ บอกว่าเคสชอบทำตัวแบบนี้ชอบทำตัวให้เป็นที่น่าสนใจเขาไม่ได้คุยกับเคสมาเป็นอาทิตย์แล้วพอได้ฟังแบบนั้นเบธก็งงมากนะครับก็เธอเพิ่งเห็นว่าเคสคุยกับเจแล้วก็เหมือนว่ากำลังทะเลาะกันที่ร้านอาหารเมื่อเย็นวานนี้เองส่วนเบธก็ต้องรอผลชันสูตรออกมาก่อนแล้วภาวิทนายตำรวจที่ไม่ยอมรับแจ้งความในตอนแรกนั้นก็พาเบธมาดูศพแล้วบอกว่าการตายของเคสนั้นน่าจะเป็นการฆาตกรรมแต่ไม่แน่ใจว่ามีการข่มขืนด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเคสนั้นมีเซ็กกับคนหลายคนในคืนนั้นแล้วเบธก็อยากจะบอกลาเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายเธอก็เลยขอใช้เวลาอยู่กับศพของเคสสักครู่หนึ่งเล่าให้ฟังทั้งหมดตำรวจก็เลยเริ่มสงสัยว่าเบธอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเพื่อนสนิทก็ได้จากนั้นภาวิทก็เลยต้องขอเก็บพาสปอร์ตของเบธเอาไว้ก่อนจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเธอไม่มีความผิดเบธก็เลยโทรไปถามเจสามีเก่าของเคสว่ารู้เรื่องที่ล็อบแอบเล่นชู้กับเคสหรือเปล่าเจก็บอกว่าเขาเพิ่งรู้เรื่องที่เกิดขึ้นมาไม่กี่เดือนนี้เอง ฉันรู้เรื่องของคุณกับเคสแล้วนะล็อบก็พยายามปฏิเสธแต่เธอก็บอกว่าให้เขาหยุดโกหกสักทีเขาต้องยอมรับความจริงล็อบก็เลยต้องยอมรับแต่ก็รีบบอกว่าเขาไม่เคยรักเคสเลยที่มันเกินเลยไปเพราะว่าตอนนั้นเบสท้องอยู่เบสก็บอกว่าอย่ามาโทษกันแบบนี้แล้วล็อบก็รีบให้เธอรีบกลับบ้านมาคุยกันแต่เธอยังกลับไม่ได้เพราะว่าโดนยึดพาสปอร์ตไปและถ้าทางตำรวจรู้เรื่องการคบชู้นี้ด้วยก็จะยิ่งคิดว่าเธอมีเหตุผลที่จะเป็นคนฆ่าเคสพอกลับมาที่ห้องเชนก็ได้นั่งรอเธออยู่แล้วตำรวจปล่อยตัวเขาออกมาเพราะมีหลักฐานยืนยันจากในแอปเพราะว่าเขาขับรถตลอดทั้งคืนในคืนที่เกิดเหตุส่วนเรื่องที่หาว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ามนุษย์ครั้งหนึ่งเขาเคยช่วยเด็กที่มีกระสุนฝังอยู่ที่ขาเด็กคนนั้นมีพ่ออยู่ในแก๊งมาเฟียคนพวกนั้นก็ได้ตอบแทนโดยการช่วยเซนออกจากซีเรียแล้วก็ทำพาสปอร์ตให้เขามาอยู่ที่นี่ก็เท่านั้นแล้วพอเซนกลับไปแล้วเบธก็มานอนคิดว่าตำรวจรู้ได้ยังไงว่าสามีของเธอเป็นชู้กับเพื่อนแล้วนึกถึงตอนที่เจ้าของบ้านได้รับนามบัตรจากตำรวจเธอคิดว่าตัวเองต้องถูกดักฟังแน่ๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเบธจะแอบเข้าไปในห้องอัดเสียงและหาของมางัดประตูแต่ทางเจ้าของบ้านได้เข้ามาในห้องพอดีเธอก็แกล้งโกหกว่ามาหาเมนูอาหารตอนนั้นเขาก็วางกระเป๋าเอาไว้เธอก็เลยแอบหยิบกุญแจมาแล้วก็ไขเข้าไปในห้องนั้นจนได้ภายในห้องมีจอมอนิเตอร์อยู่เต็มไปหมดผมทำเพื่อความปลอดภัยและจะลบไฟล์ทั้งหมดทิ้งเบธเข้าไปห้ามเอาไว้เพราะว่ามันคือหลักฐานแล้วทั้งคู่ก็ได้เริ่มต่อสู้กันจนเขาล้มหัวฟาดไปเบธได้หนีออกมาด้านนอกเซนก็มาถึงพอดีเธอเล่าให้เขาฟังเขาก็เลยจะพาไปหาว่าแท็กซี่คันนั้นพาเคสไปที่ไหนในคืนนั้นแล้วพอมาถึงที่อู่แท็กซี่ก็มีข่าวออกมาว่ามีการตามตัวเบสในฐานะผู้ต้องหาแล้วพอเจอคนขับรถแท็กซี่คันที่รับเคสออกมาจากที่พักเขาก็บอกว่าคืนนั้นเขาพาเคสไปที่สถานีตำรวจเพื่อไปแจ้งความว่ากระเป๋ากับมือถือโดนขโมยไป จากชายหนุ่มสองคนที่เธอพามาที่ห้อง แล้วเบสก็เริ่มสงสัยว่าถ้าเคสไปที่สถานีตำรวจทำไมภาวิทไม่ทำเรื่องแจ้งความให้เธอ และภาวิทก็ยังไม่ยอมบอกเธอในวันที่เธอไปแจ้งความในวันแรกด้วย สักพักเจ้าของอู่ก็โทรแจ้งหาตำรวจ ว่าเจอคนที่กำลังมีข่าวว่าตำรวจต้องการตัวอยู่ที่นี่ เซนก็เลยรีบพาเธอหนีแต่ว่ามันก็ไม่ทันซะแล้วพอตำรวจทันที ทางด้านตำรวจหญิงก็เข้ามาขอโทษเบส เธอเจอภาพจากกล้องวงจรปิดตรงทางเดิน และบางส่วนที่กู้ได้มาจากเจ้าของบ้าน มันเป็นภาพผู้ชายจับเคสเอาไว้ตรงริมน้ำ ภาวิทน่าจะตีศีรษะเธอก่อน แล้วก็โยนเธอทิ้งน้ำไป ตำรวจหญิงเล่าว่า แต่ก่อนภาวิทเคยเป็นสายตรวจ แล้วก็ชอบข่มขืนหญิงสาวค้าประเวณีที่ตัวเองจับมาได้ เขาเคยโดนสอบสวนแต่ก็รอดมาได้ทุกที เพราะผู้หญิงพวกนั้นถอนแจ้งความไปหมด น่าจะเพราะเขาไปข่มขู่พวกเธอ เธอไล่เขาออกไม่ได้ เขาก็เลยแค่ถูกย้ายมาเป็นตำรวจท่องเที่ยวแทน สรุปแล้วทั้งเบสและเคสก็โดนวางยาจริงๆ แต่เคสมีโคเคนอยู่ในตัว มันเลยต้านยานั้นเอาไว้ แล้วเรื่องทุกอย่างก็จบลง เบสเดินมาขอบคุณเซนแล้วก็ได้บอกลากัน หลังจากนั้นและความรักโลภโกรธหลง ก็ทำให้คนเรากลายเป็นฆาตกรได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นการจะไว้ใจใครก็ควรจะเลือกไว้ใจให้ถูกคน แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.6 คะแนน หนังเปิดเรื่องมาที่แมรี่ นักบำบัดจิตวิทยาเด็ก เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถทำหน้าที่เป็นทั้งแม่ และก็ทำงานไปพร้อมๆกันได้ดีอย่างที่ตั้งใจไว้ วันนี้เธอเลยตัดสินใจจะส่งสตีเฟนลูกชายของเธอ ให้ไปอยู่กับสามีที่บ้านอีกหลังหนึ่งในตัวเมือง เพื่อจะให้สามีของเธอดูแลลูกชายได้อย่างเต็มที่ และพาลูกชายเข้านอน จนมาวันหนึ่ง เธอก็ได้เผลอหลับไปว่า เธอกำลังอาบน้ำให้สตีเฟน แล้วก็ได้กดหัวของลูกชายลงไปในอ่างอาบน้ำพอเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นในบ้าน เหมือนกับว่ามีคนอยู่ในบ้านนี้ แต่ในเมื่อสตีเฟนเดินไม่ได้ แล้วนั่นคือเสียงของใคร แมรี่ก็เลยค่อยๆเดินย่องลงมา เธอคิดว่าต้องเป็นขโมยแน่ๆ เธอเดินสำรวจไปยังหน้าบ้านก็มองไม่เห็นใครเลย แต่สัญญาณการขโมยมันก็ได้ดังขึ้น เธอก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจพร้อมกับเดินออกไปด้านนอกบ้าน พอไปทอมนอนอยู่ในนั้น เธอก็เลยบอกกับตำรวจไปว่า นี่คงเป็นการเข้าใจผิดของเธอเอง จากนั้นเธอก็รีบพาทอมเข้าไปพักในบ้านทันทีแมรี่รีบโทรไปหาคนในศูนย์เด็กกำพร้า แล้วก็บอกว่าเธอจะรับรักษาทอมเอง แล้วก็จะดูแลจนกว่าทอมจะหายเป็นปกตินั่นเอง มันก็มีเสียงดังตุ๊บมาจากห้องที่ทอมอยู่ แม่ทอมได้ออกจากบ้านไปแล้ว เธอออกไปตามหาเขาร้องตะโกนเรียกแต่ก็ไม่เจอ จนกระทั่งตอนเช้าตำรวจก็มาที่บ้าน พวกตำรวจก็รับปากว่าจะตามหาทอมให้เจอ และนั่นมันก็ทำให้แมรี่สบายใจขึ้นมาเล็กน้อย จากนั้นเธอก็กลับมาดูแลสตีเฟนต่อ ผ่านไปจนดึกดื่น มันก็ยังไม่มีวี่แววของทอมเลย แมรี่เป็นห่วงเขามากเพราะอากาศด้านนอกมันหนาว พอเธอหลับไปเธอก็ฝันอีกครั้ง เธอฝันว่าเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะว่าได้ยินเสียงแปลกๆ เธอก็เลยเดินออกมาตะโกนเรียกหาทอมนอกบ้าน มีเสียงหมาหอนอย่างน่ากลัว จนขัดประตูเอาไว้ และพอเปิดประตูออกมาก็เห็นสตีเฟนนั่งรถเข็นอยู่หน้าบ้านท่ามกลางหิมะ ความฝันนี้ทำให้แมรี่เก็บเอามาคิดในตอนเช้า ว่าเธอเป็นอะไรกันแน่ แล้วข่าวการหายตัวไปให้ตำรวจเธอว่าอาจที่เขาจะรอดมีน้อยมาก ในคืนนั้น ระหว่างที่แมรี่กำลังพาสตีเฟนเข้านอน เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนใครอยู่ด้านนอกห้อง แม้กระทั่งตอนที่เธอหลับ เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ข้างนอกห้องของเธอ คราวนี้ประตูห้องของเธอถูกเปิดออก เธอคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วจู่ๆก็กลายเป็นทอมที่เอามือมาปิดปากเธอเอาไว้ และทำเสียงให้เธอเงียบห้ามร้องออกมาแล้วภาพก็ตัดมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ตอนนี้แมรี่คิดว่าเธอกำลังจะเป็นบ้าแล้ว เพราะเธอเพิ่งเจอทอมเมื่อคืนนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เธอก็เลยวิดีโอคอลเพื่อปรึกษากับหมอวิลสัน เธอคิดว่าเหตุการณ์เมื่อคืนหมอวิลสันไม่เชื่อสิ่งที่เธอพูดเลย เขาบอกแค่ว่าเขาจะจ่ายยานอนหลับให้เธอในเร็วๆนี้ แต่ก่อนที่เขาจะจ่ายยาให้เธอได้ เธอจะต้องทำการตรวจเลือดซะก่อน หมอวิลสันก็เลยส่งผู้ช่วยของเขามาที่บ้านของแมรี่เพื่อตรวจเลือด และหมอก็ยังบอกอีกว่า สิ้นเดือนนี้เขาจะมารับตัวสตีเฟนไปรักษา หมอแนะนำให้แมรี่พยายามออกมาข้างนอกบ้านเชื่อคำที่หมอแนะนำนะครับ แต่เด็กคนนั้นน่าจะเดินทางไปกับรถบัสแล้ว ทางตำรวจกำลังจะได้ตัวทอม ดักก็เลยพยายามชวนแมรี่ไปพักที่โรงแรมในเมือง แต่เธอยืนกรานว่าเธอจะอยู่กับสตีเฟนที่บ้าน เขามาหาเธอเพื่อขอบคุณสำหรับอาหารมื้อค่ำในวันนั้น แมรี่ก็เลยเล่าให้เขาฟัง เรื่องที่ตำรวจได้เบาะแสของทอมแล้ว แต่ดักกลับอัปเดตข่าวให้เธอฟังว่าเด็กคนนั้นน่ะไม่ใช่ทอม พวกเขาเห็นผิดคน แมรี่ถึงกับชะงักไป แล้วก็ดูลุกลี้ลุกลนขึ้นมาทันที เธอบอกให้ดักกลับบ้านไปก่อน ส่วนเธอก็ลงมาที่ห้องใต้ดิน แมรี่พยายามพังประตูห้องห้องหนึ่งที่อยู่ชั้นใต้ดิน แล้วตอนนั้นหมอวิลสันก็วิดีโอมาหาเธอพอดี ใจมาก หมอรู้แล้วว่าสิ่งที่แมรี่เคยบอกมันเป็นเรื่องจริง หมอเลยพยายามโทรกลับไปหาเธอ แต่ก็ติดต่อไม่ได้เลย แล้วพอแมรี่สะเดาะกลอนประตูสำเร็จจู่ๆไฟก็ดับ เธอเจอตะเกียงไฟฉายพอดี ก็เลยเปิดส่องเข้าไปด้านใน เธอได้ยินเสียงเหมือนมีใครอยู่ข้างล่างกับเธอด้วย พอหันกลับมาอีกที ก็เจอทอมจ้องหน้าเธออยู่ เธอตกใจว่าเธอแค่อยากให้สตีเฟนได้รับการรักษากับหมอวิลสันเท่านั้น และสตีเฟนในมือของสตีเฟนตอนนี้มีค้อนถืออยู่ด้วย แมรี่พยายามเกลี้ยกล่อมให้สตีเฟนวางค้อนลง พอเธอมาเจอทอมที่แอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า เธอก็บอกให้ทอมรออยู่ที่นี่ก่อน แล้วแมรี่ก็วิ่งออกไปนอกบ้าน แล้วแกล้งเดินออกไปด้านนอกทำให้เกิดเป็นรอยเท้าเหมือนกับว่า เธอวิ่งออกไปจากบ้านหลังนี้แล้ว แต่ตัวของเธอก็กลับวิ่งมาแอบในตู้กับทอมออกไปนอกบ้านก็จริง แต่มันกลับมีเศษหิมะร่วงอยู่ในบ้านด้วยทำให้เขารู้ว่าแมรี่ไม่ได้ออกไปข้างนอก สตีเฟนเดินลากค้อนไปทั่วบ้าน คงเป็นสิ่งที่เธอคิดว่ามันถูกต้องที่สุดแล้ว แล้วหนัง